พี่ปัดโดนยิงพี่ปัดโดนยิง
ไปเอารถมาเร็ว
เฮ้ย
พี่ปัด
ไอ้พี่ปัด
เร็ว ไปเร็ว พี่ปัดไหวไหม ทำไมเร็วมาเร็ว
ยอมแพ้เหอะ หนีไม่รอดแล้ว
ฉันแพ้แกมามากพอแล้ว ฉันจะไม่มีวันแพ้แกอีก หยุด เฮ้ย เคน อยู่ไหนเคน ตามจับมัน เคน เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
เฮ้ยนี่เคนเดี๋ยวก่อน ลูกปัดโดนยิง
ไอ้ปัดเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ นี่ไทยปัดเป็นอะไรไปนะพ่อมันจะต้องมาเข้าฝันด่าข้าแน่ๆเลยอะว่าดูแลลูกของเขาไม่ดีอะ
โอ้ตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยเจออะไรหวาดเสียวเท่านี้มาก่อนเลย โอ้โหใจจะวาย
อุ้ยนี่นี่ บ่นอยู่ได้ ลูกข้าจะเป็นจะตายยังไม่รู้เลย ทำไมไม่ให้หินโดนแทนวะ
เอาแม่ ไม่พูดงั้นน่ะ
ก็เองเป็นผู้ชายเองก็ต้องเสียสละสิ
ไม่ใช่ฉันตายแทนเนี่ยนะ
ไม่รู้อ่ะก็ข้าเป็นห่วงไอ้ปัดนี่ว่า
โอ้แม่ ไม่เป็นไรนะ พี่ปัดไม่เป็นไรหรอก โอ้แม่
ลูกปัดล่ะครับ ลูกปัดเป็นไงบ้างครับ
ก็เพราะแกนี่แหละเพราะแกคนเดียวเลยลูก
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนั่ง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 ก่อนนะ
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นนะ
เย็น
ไม่อยากเห็นหน้ามัน ปัด
ลูกปัด ลูกปัด อย่าเป็นอะไรนะ
คุณคะญาติเข้าไม่ได้นะคะออกไปรอข้างนอกก่อนค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะคุณ
เสกความเหงาที่มีให้หายไป